ไปแอ่วดอยม่อนจอง อมก๋อย เจียงใหม่เจ้า ก่อนจะไป หื้อเข้าไปตี้เฟซบุ๊กเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยก่อนเจ้า เพื่อทำก๋านจอง วันตี้เฮาไป เฮาไปรายงานตั๋วตี้เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยเหียก่อนเน่อ แล้วก็วันนั้นตี้ไปก็คือว่าจะนอนหั้นนึ่งคืน ก็จ่ายก้าตี้พักหื้อเปิ้นเนาะเจ้า แล้วก็พอตื่นเจ๊ามา เฮาก็ขี่รถเข้าไปตี้จุดขึ้นรถโฟร์วีล ก็คือมีสองตี้ มีมูเซอกับห้วยปูลิงนะเจ้า มูเซอนี่จะเถิงก่อนห้วยปูลิง แล้วก็ห้วยปูลิงนี่ขี่เลยตางขึ้นมูเซอไปแหม วันนี้จะไปตางห้วยปูลิงเจ้า
คือถ้ามันไม่มี
เถิงละเจ้า ตางห้วยปูลิง เอารถไปจอดไว้ตี้บ้านคุณครูท่านนึ่งเจ้า ขอบคุณจ๊าดนักเน่อเจ้า แล้วเปิ้นก็ไปส่งเฮาตี้จุดขึ้นรถโฟร์วีลแหมกำนึ่งเจ้า เพราะว่ารถน้องเป๋นรถเก๋งเจ้า มันเข้าไปบ่ได้ มันจะขืดแหม ถนนหนตาง เพราะว่าขืดมาหลายโมงแล้ว เนี่ยเจ้า เปิ้นจะมาส่งเฮาตะนี่เนาะ เพื่อตี้จะจั่งน้ำหนักกระเป๋า เจ้า จั่งเรียบร้อยก็เดินทางไปตี้จุดตี้เฮาจะไปเดินป่าแหมกำนึ่งเจ้า
ทางขึ้นม่อนจอง
ตางก็ขยอดขยอนขนาด คือแบบว่าไส้พุงนี่บ่เหลือ
เธอว่าบรรยากาศดีไหม <laughs> นั่งรถ ว่าบรรยากาศดีไหมทุกคน
ชอบบรรยากาศในการเดินทาง
อะไร
ผู้ประสบภัย หัวสั่นหัวคลอน
นานคืนไหน
คืนและวันฝันไป
ฝันไปไกลลิบโลกไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ ร้องผิด
ลอยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก พออาบโชกตกลงกลาง
พอเถิงจุดตี้เฮาลงเดินได้ เฮาก็เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปเจ้า ขอถ่ายรูปรวมกำเน่อ ทริปนี้มากั๋นห้าคนเจ้า เดินไปเรื่อยๆ จะมีจุดแวะถ่ายรูปตลอดตางเลยเจ้า ก็คือแบบว่า ถ้าเฮาบ่แวะ เฮาก็เดินผ่านไปได้ แต่ว่าเฮาก็ใค่แวะเนาะ ก็จะสูงขนาดนัก แล้วก็วิวดี อากาศก็ดีเจ้า เจ้า ลูกหาบ แข็งแรงมาก
สุดยอดเลยครับ
ละอ่อนต้อนแต้นก็มาหาบเนาะ พักกิ๋นขนม แล้วก็เดินต่อ อันนี้จะเดินไปตางเนินหมาหอบ เปิ้นว่าป๊าด ยังสูงนะ ถึงแล้วเนินหมาหอบปู๊นแน่ ปู๊น
มึงถ่ายคลิปเลยเนี่ย
นี่มานี่ก็คือแบบว่ายังอิดแล้วนะ รู้สึกเริ่มปวดขาแล้ว แต่ว่าฮูปงามเน่อ สวยมาก อันนี้มากางเต็นท์ไว้ก่อนเจ้า แล้วก็ปิ๊กออกไปแหมรอบนึ่ง ไปเก็บฮูปต่างๆ ตี้เปิ้นว่า อ้อ มาม่อนจองนะ หื้อมาถ่ายฮูปตะหั้นตะนี่นะเจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ก่อนตี้พระอาทิตย์ตกก็จะไปถ่ายเอาพระอาทิตย์ก่อน นี่จะได้ประมาณนี้ งามก่อเจ้า อันนี้พระอาทิตย์ตก เขาก็ไปถ่ายกั๋นแมลง ก็จะได้ฮูปประมาณนี้เจ้า แล้วก็นี่น้องลูกหาบเปิ้นดังไฟไว้ เฮาก็ปิ๊กมากิ๋นหมูกระทะกั๋นเจ้า และตื่นเจ๊ามานะ เฮาก็มาถ่ายฮูปแหมกำนึ่ง มาผ่อพระอาทิตย์ขึ้น หมอกหนาขนาด
กฤษดาบอกว่าอะไรนะ หินก้อนนี้มึง
ทำไม
เนี่ยที่เขาถ่ายหินก้อนนี้
แต่ก็สู้อยู่นะ มาแล้วพระอาทิตย์ จัดเหมาะเนาะ อากาศก็คือแบบเย็นเหมาะๆ เจ้า นอนได้ นี่แดดมาแล้ว ถ่ายฮูปแหมกำ กำตะเกียง แล้วก็ถ่ายฮูปหมู่เจ้า จบทริป